มัวพูดอยู่ไปถ่ายรูปใช่ไหม กูผิดคิวแล้วหนึ่ง
ได้ แล้ว
ถ่ายรูปไปเอ๊ะ
ไม่รู้ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะหนูใช้คำเดียว
เมื่อกี้
กันเหรอ
จะบอก <laughs> ไม่รู้เผื่อเป็นคำเดียวกัน
ไม่ไม่หรอก
<laughs> ไม่รู้
ก็เมื่อกี้ที่อาตุยถามใช่ไหมก็นึกคำน้องออก
อืม
เออก็ใช้คำว่าร่มโพล่มไทรแหละครับเราเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะร่มโพล่มไทรมันเหมือนแบบ มันฟังแล้วมันรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรเงี้ยพร้อมแบบว่าถ้าคุณ
อืม
อ่ะสมมติเราเป็นต้นไทรคุณเดินออกไปข้างนอกคุณพร้อมจะมาฮิวคุณก็กลับมาต้นไทรต้นนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ก็ด้านหลังน้องครับถ้าสมมติว่า สมมุตินะฮะสมมติถ้าเราไม่ได้อยู่เบื้องหน้าอะไรเงี้ยเราก็คงแบบ
บอกน้องบอกน้องบอกน้อง
<laughs> ตุยแล้วเขิน
ก่อนจะรักเธอหมดหัวใจ เธอไม่แน่ใจได้หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ฉันที่คิดข้างเดียวรักแค่บอกสักคำว่ารัก มันยากมากเลยรัก How you feel เธอให้ฉันนั้นเป็นแค่ไหน คนสำคัญหรือเพียงคนที่เธอไม่คิดอะไร มีค่าแค่ไหน How you feel ถ้าเธอมีฉันสักนิดไหมจ๊ะ แค่อยากจะยินว่ารัก ได้หรือเปล่า
นะคะ เดี๋ยว วันเสาร์นี้ทุกคนจะได้พบกับบทสรุปสุดท้ายของนิ่งเฮีย
วันแรกที่รู้จักเฮียจนมาถึงวันนี้ก็ยังไม่มีวันไหนเลยที่ แบบ เคยโกรธหรือว่าเคยงอนเฮียเลย เพราะว่าเราก็ ยอมกันทั้งคู่
อืม
ผมชอบตรงนี้มากๆ เพราะว่าเราเข้ากันได้ง่ายมากๆ เพราะตอนแรกผมก็กังวลว่าอายุที่ต่างกันของเราขนาดนี้เราจะเข้ากันได้ไหม ก็ อุ๊ย เฮ้ยไม่เอาไม่ อืมเดี๋ยวมันจุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาจุ๊บปุ๊บ
บริการทิชชู่หน่อยค่ะ
อืมก่อน
ยังจะมีหน้าไปบอกให้เงยหน้า
ครับ
นะคะ
เฮียบอกว่า รักเฮียมากๆเลย แล้วก็ อย่าเพิ่งหนีจากเบื้องหน้าไปเบื้องหลังนะ
สมมุติอันนั้นเฮียบอกว่าสมมุติ เคยคิดจริงด้วยเหรอ
มันก็มีสักวันมันก็ต้องมีอยู่แล้วในอนาคตที่เฮียจะแบบไปอยู่เบื้องหลังแต่ก็อยากให้อยู่เบื้องหน้ากับผมแล้วก็ ดูมันดีคนอื่นไปให้นานที่สุด
จริงจังขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับที่คอย แบบ เป็นความสบายใจให้ผมตลอดเลย
อืม ขอบคุณเหมือนกันครับ
ชอบในสิ่งที่เขาทำจริงๆแล้วทั้งตีกลองทั้งขี่บิ๊กไบค์เงี้ยครับพอได้ลองขี่ปุ๊บก็แบบ
ขี่เองด้วยอ่ะ
อยากจะลองมีบิ๊กไบค์
เอาละเว้ย
ขับเองสักคัน
ชอบชอบ
ชอบแบบขี่
ตอนขี่เสร็จเฮียอยากขี่ต่อ
ขี่อีกครับแล้วก็ซีนขับรถที่ขับกับเฮียด้วยใช่
ขับจริงด้วยนะขับรถอ่ะ
ขับสนุกมาก
เก่งมากลูก
ครับ
ที่เฮียพาไปเดทอะเนาะ
ภูมิใจในตัวหนูที่สุด
ไอ้ทีนั้นขับเองติดลมด้วยสนุก
ใช่ครับสนุก
อืม
แล้วก็จะมีเรื่องของการแสดงครับที่ตอนแรกก็เครียดเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเรื่องไหนเลยครับ
อืมจริง
หนูเก่งมาก
แล้วเรื่องนี้มาแบบมาเรื่องแรกก็
หนูทำได้ดีมาก
มี2 character เลยอันเนี้ยแบบเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆไหนจะซีนดราม่าที่เกื้อร้องไห้ทั้งเรื่อง
เยี่ยมเลยเอาใจไป
ร้องไห้เก่งมาก
ตอนแรกก็กลัวว่าตัวเองจะทำได้ไหมครับแต่แบบพอเราทำความเข้าใจกับตัวละครเราเข้าใจความรู้สึกเขาผมก็เริ่มอินขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกแบบพอเราลองเข้าไปเล่นลองคิดในสิ่งที่ตัวละครคิดเรารู้สึกว่าอยู่ดีน้ำตามันก็
โอ้ยแต่น้องร้องไห้เยอะมากสงสารน้อง
ออกมาเองการใช้ชีวิตในวงการแล้วก็การปรับตัวการ ทำงานต่างๆที่ผมไม่เคยมีประสบการณ์เลยอันนี้ก็ได้คำแนะนำจากพี่ออฟมาเยอะมากๆเหมือนกันแล้วก็การพูดด้วยก็ขอบคุณพี่ออฟที่คอยดันหลังผมตลอดเลย รักพี่ออฟ
ดูแลด้วยความรักจนเราเองก็สัมผัสได้ถึงความรัก
ปีกว่าแต่พี่ก็แบบผูกพันแล้วก็ภูมิใจในตัวนิวมาก มากจริงๆไม่ร้องไม่ร้องเก็บไว้เก็บไว้หนูต้องมีวันที่ร้อง
อุ้ยจะร้องไห้หรือเปล่าอย่าร้อง
<laughs> แน่เลยวันนี้สตรองกันไว้นะฮะ ก็จะบอกว่าก็ภูมิใจกับตัวนุนิวมากแล้วก็อยากให้นิวเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในความสามารถตัวเอง พี่ก็จะบอกเลยว่า แบบพร้อมผลักดันต่อไป แน่นอน
หนูนิวหนูห้ามร้องไห้นะ
อยากให้นิวภูมิใจในตัวเองมั่นใจแล้วก็เชื่อว่าพี่และเฮียพร้อมที่จะอยู่ข้างนุนิวเสมอ กับแฟนคลับทุกคนด้วย
ใช่
ผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ครับรักแบบ รักมากๆเลยเพราะว่า เห็น คือตั้งแต่แรกๆที่ผมยังแบบไม่มีแฟนคลับเลยแล้วก็มีคนรู้จักเยอะขึ้นเรื่อยๆมีคนมาเอ็นดูผมเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากๆครับแล้วทุกคนมี energy ที่ มันแบบมันส่งความ happy ให้ผมมากๆเลยทุกครั้งที่เราเจอกันไม่ว่าจะเป็นทั้งงานอีเวนต์หรือว่าบางทีอาจจะฟลุกมาเจอกันตามห้างอย่างเงี้ยครับก็แบบ อืม <laughs> แล้วแบบ
โอ้ยอย่าลองนะลูก
อย่าง แล้วก็ ที่แบบซนๆทุกคนซื้อสิ่งของแล้วก็สนับสนุนผมกับเฮียตลอดเลยอันนี้ก็
ฮึบฮึบ อืม
อยากแบบอยากบอกว่าเกรงใจมากๆเลยครับจริงๆไม่ต้องซื้อของให้ผมทุกครั้งก็ได้
ไม่เป็นไร
<laughs> อย่างที่เฮียชอบพูดคำว่าเก็บเงินเก็บเงินบ้างก็ได้ครับ
ไม่เก็บค่ะ
เกรงใจมากๆเลยแล้วก็
ไม่เป็นไรลูก
เรื่องที่มาหากันตลอดเลยด้วยแบบบางคนก็ลายอมลางานมาเลย
ไม่ควรนะครับลางานไม่ควร
เออ
โอเค
ขอบคุณที่มางานนะครับ
งาน150 ล้านวิวครับ150 ล้านวิวครับ
50 ล้านวิว
เอาพันล้านวิวเลยเหรอ ก็พวกเราเนี่ยดูกันวนๆนี่แหละดูกันเก่ง
เฮ้ยใหญ่จังเลยอ่ะ
ระวังลงระวัง
เราจะนอน
ระวังระวังระวัง นอนเหรอ
อยากตั้งเหรอ
อุ้ย
หน้าตาอาจจะเป็น
อาจจะ
อาจจะนิดนึงนะครับ
อ่ะทีมเข้าไปช่วยหน่อยน้องตา